มาจังใดเฮ็ดจังใดเนี่ยมันเป็นไผเนี่ย
กูอังกฤษเลยเว้ยแล้วมึงเป็นไผอ่ะ
กูเยอรมันละเว้ย
เอ้าเยอรมันมึงกับกูก็สู้กันอยู่มึงก็ยางน้ำกูฮะเมียนมันเถอะแม่
อ้าวมึงสิเมียนกูได้จังได
มันแม่นแล้วยิงแล้วเร็วเข้าบักเยอรมันยิงดากมาเลย ขอรายงานครับ
Good afternoon.
เข้ามาเข้ามาเข้ามา วางไหน
ผมมาแทนหน้าที่ครับ
อ๋อดีแล้วเร็วๆเข้ามาเฝ้าปืนให้ดี
เฮ็ดได้ครับ
จัดการเฝ้าให้ดีข้าศึกเข้ามาทางด้านนี้แล้วก็ยิงมันเลยเด้ออย่าให้มันผิดพลาดไปเด็ดขาดเข้าใจบ่เดี๋ยวเฮากลับมาซอยโต
ครับผม ตายซ้ำหาแดกเลย โอ้ย โอ้ย ปืน มันอะไรนี่
ซอยแน่ ซอยแน่
มันไผวะ
ซอยแน่ตกเครื่องบินเด้อโอ้ย
เอ้าเป็นจังไดมาจังไดดูนี่
โอ้ยขับเครื่องบินมาถือกสอยดากตกลงมานี่ละ
โอ้จริงบ่
เอาไปขึ้นเครื่องบินแน่ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยค่อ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 ยโอ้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 ย
เฮ้ยคอยแล้วเหรอเว้ยเดี๋ยวกันเด้อ
วางใส่เร็วๆเนี่ย โอ้ย เออ เออเร็วๆขึ้นมาขึ้นมาซอยแน่
ซอยหยัง
ขับเครื่องบินซอยแน่
เฮ้ยก็สิขับเป็น
บ่เป็นหยังดอกสิบอกให้เองมาขึ้นมาเร็วๆเขาเร็วขึ้นมาเลยโอ้ย
อีหลีบ่เจ้าสอนเคยเด้อ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บหน้าอกอีกแล้วเร็วๆเขาเร็วๆ
เฮ้ยมันกำลังสิหนีไว้
มันกำลังสิหนีแล้วเขาแล้วจัดการยึดปืนด้วยกันแล้วครับเออมันมาแล้วมันมาแล้วอีเฝ้าติดเครื่องไปเร็ว
ติดบังไหน
นี่ละเอามือจำเข้าไปจำเข้าไปในหูเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นำไปนำไป ยิงเลยยิงเลยยิง เอาละนี่นะมันเป็นแบบนี้เด้อเนี่ยระวังให้ดีเด้ออยู่ทั้งใต้มันมีขั้นดึงอยู่ขั้นหนึ่ง <laughs> บัดนี้ก็ลอยลำได้แล้วโอ้โอ้โอ้ยมันเป็นยังไง
เป็นยัง
เจ็บหน้าอกโอ้โอ้ยโอ้ยจุกบ่เศร้าอยู่โอ้ย
โอ้ยโอ้ยคือหมุนกีฬาจังซี่เนาะให้นี่เนาะโอ้ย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 จับไปก่อนจับไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านเฮายังอยู่
อยู่คือหัวสักแล้วเนี่ย
เอาสักไปก่อนเดี๋ยวเจ้าน้อยก็เอาขึ้นได้บินไปเรื่อยๆรู้จักบ่โอ้ยบ่ไหวเลยเจ็บหน้าอกเว้ย
โอ้ยมันเป็นแบบนี้มันสิไหวบ่
มันไหวอยู่แล้ว
เออมันหัวสักหลุดลงไปเฮ็ดจังได
บ่มีทางหลุดดอกเอาเข็มขัดมันหัดอยู่เออไปเรื่อยๆโอ้ย
ครับครับเดี๋ยวสิลองเบิ่งดู
เออเดี๋ยวสิพาไปลงทางหน้า
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนจักโมงหรอบ่นี่อ๋อ5 โมงล่ะ เอ้า อ๋อมันเบียงขึ้นมาเองทีนี่ นี่ เอ๊ะ มันเป็นจังไดวะ มันยังขึ้นมาอีกอยู่อ่ะ ว้าย มาเป็นไปทั่วแท้บักห่านาฬิกา